สัพพะ ยะถาปริวหาปุลาปริเวรนติสาครัง เอวเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปปเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนาลโสยะถามณิโชติลโส ยะถา ติโย วิวาจันตุสัพพะโร โค วินาสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขี ทิคายุโกภวะ วิวาทานาสี ริสานิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโน สุขัง พลังภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสดาโสทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสดาโสทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะ สดาโสที ภวันตุเต